สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile ไอ ที Service ครับ วันนี้มารีวิวงาน เอ่อ <coughs> เปลี่ยนกระจกตัว iPad นะครับ ตัวนี้เป็น iPad Pro สิบเอ็ด นะครับ Gen สาม ก็ลูกค้ามาในอาการ หน้าจอแตกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกระจกนะครับ ของเก่าของลูกค้า ที่แตกมา อันนี้ครับ อันนี้ผมทำการแก้ไขโดยการลอกตัวกระจกออกมานะครับ แล้วเปลี่ยนกระจกใหม่ใส่กลับเข้าไปนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับ โดยที่ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องเปลี่ยนจอใหม่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหา iPad นะครับ จอแตกจอเสียนะครับ แบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาทางเพจ Smile ไอ ที Service ได้เลยครับ มีบริการรับเปลี่ยนรับซ่อมนะครับผม วันนี้ครับช่างต่ายครับขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ